เบื้องหลังจีวร เปิดเผยหลักจริยธรรมในชีวิตบรรพชิต เคยสงสัยหรือไม่ว่าอะไรคือสิ่งที่ชี้นำทุกการกระทำของพระสงฆ์ เบื้องหลังผ้ากาสาวพัสตร์และการบำเพ็ญภาวนา ยังมีหลักการที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือหลักจริยธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของชีวิตในสังฆะ หลักการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข้อบังคับ แต่เป็นเส้นทางสู่การหลุดพ้นและสันติสุขที่แท้จริง พระวินัยปิฎก คู่มือสู่การหลุดพ้น หลักการพื้นฐานที่ชี้นำชีวิตบรรพชิตคือ พระวินัยปิฎก ซึ่งเปรียบเสมือนธรรมนูญอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำหนดข้อปฏิบัติและจริยวัตรของพระสงฆ์ พระวินัยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อลงโทษ แต่เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนตนเองเพื่อขจัดกิเลสและสร้างระเบียบวินัยในหมู่สงฆ์ การถือปฏิบัติตามพระวินัยเป็นการสร้างกรอบที่ชัดเจนให้กับชีวิตประจำวัน ทำให้พระสงฆ์สามารถมุ่งเน้นไปที่การบำเพ็ญเพียรทางจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ แต่พระวินัยเป็นมากกว่าแค่กฎเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติตาม หัวใจสำคัญของพระวินัยคือ เจตนา การกระทำตามพระวินัยด้วยความเข้าใจและเจตนาที่บริสุทธิ์ จะนำไปสู่การฝึกฝนสติและปัญญา การปฏิบัติตามพระวินัยจึงเป็นการฝึกฝนให้เกิดความเมตตาและกรุณาในทุกปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนภิกษุด้วยกัน หรือกับพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผลกระทบต่อความผาสุกของส่วนรวมและส่วนตน จริยวัตรของพระสงฆ์แต่ละรูปนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงตัวบุคคลเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อภาพรวมของสังฆะด้วย เมื่อพระสงฆ์แต่ละรูปดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรม ย่อมจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความสามัคคีต่อชุมชนสงฆ์ทั้งหมด สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างสงบสุข นอกจากนี้การใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรมตามหลักพระวินัย ยังเป็นหนทางสู่ความสงบภายในโดยตรง การรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นรากฐานของการเจริญสมาธิและปัญญา ทำให้จิตใจสงบและเบาสบาย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาจิตวิญญาณและบรรลุเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา จริยธรรมของพระสงฆ์ยังเป็นประทีปแห่งปัญญาที่ส่องสว่างให้กับพุทธศาสนิกชน และสังคมวงกว้าง การปฏิบัติตนของพระสงฆ์เป็นแบบอย่างที่ดีงาม ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วไปได้น้อมนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง บทเรียนสำหรับทุกคนน้อมนำปัญญาจากสังฆะ แม้เราจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัด แต่หลักการทางจริยธรรมของบรรพชิตก็ยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ เราสามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนโฟกัสจากการปฏิบัติตามกฎภายนอก มาเป็นการสร้างแรงจูงใจภายใน เพื่อกระทำความดีและละเว้นความชั่วได้เช่นกัน การฝึกฝนสติในทุกการกระทำและคำพูด การพิจารณาถึงผลกระทบต่อผู้อื่น รวมถึงการหมั่นตรวจสอบเจตนาของตนเอง ล้วนเป็นหลักการที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ในโลกที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทายในปัจจุบัน หลักการทางจริยธรรมของพระสงฆ์ยังคงเป็นเส้นทางอมตะที่ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสุขอย่างแท้จริง